เผ็ดน้อยหวานใส่
ใช่
มีวันนี้มีครกเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่ทำให้คุณเอเลย
อันนี้อบตหรือว่านายกหรือว่าอะไรตำแหน่งอะไรครับเนี่ย
เป็นนายก
นายกอบตเหรอ
เป็นโฆษก
เทศมนตรี <laughs> ไม่จริงๆผมดูเอาไม่ออกระบบราชการ
เหรัญยิกเป็นเหรัญยิก
<laughs> อ๋อไม่รู้ตำแหน่งไหนก็ว่าไปเนาะโอ้โห
เป็น
นึกว่าเป็นครู
เหรัญยิกนะวันนี้เหรัญยิก
<laughs> เห็นแล้วยิกสมาชิกเทศบาลโอเค
โฆษก
<laughs> นี่วันนี้มาแปลกโอ้โห
นางรำขอดู ดูตีนไก่ให้หน่อย
นี่ดู
ขอดูตีนไก่
เป็นคนในเครื่องแบบนะ ไม่ธรรมดาในกองสลันเนี่ย สวัสดีกองสลันวันนี้เป็นไงบ้างชาร์จแบต
จ้า
พัดชาร์จแบตเพียงพอนะ
ขอ ตำปลาใส่กุ้งสด อย่าเพิ่งสัมภาษณ์สิ <laughs> เดี๋ยวมันลืมอันนี้ครบแล้วเดี๋ยวลูกค้าขึ้นเครื่องไม่ได้เลย
ได้เดี๋ยวลืมนะลืม ได้
เดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์ด้วยนี่
นี่ครับ โอเค ลูกค้า
มาคนเดียวบ่
มาสองลูกค้าขึ้นเครื่องเลยเหรอ
อ๋อขึ้นเครื่อง2 ทุ่มใช่
อ๋อ 2 ทุ่มทันไหม
ทันเดี๋ยวรีบกินเลย
จริงเหรอ2 ทุ่ม
สวัสดีจ้า
นี่วันนี้ปูต้มเองปูทำเองแล้วเหรอนี่สดสด เขาให้เอาขึ้นเครื่องได้เหรอ
ไม่ค่ะเดี๋ยวดูกินตรงนี้แล้วเราไปเลย
อ๋อกินตรงนี้
กุ้งสดใส่ตีนไก่90 บาทเนาะ
โอ้
เดี๋ยวส้มตำ90 บาทเด้อนะครับ
ได้ค่ะ
กุ้งสดตีนไก่
90 อ๋อ100ส้มตำ100โอเค เป็นป่าเนาะป่ากุ้งสดโอเคใส่ตีนไก่20
กุ้งสด
บาทโอเค เรื่องราคา ก็
เมนูนี้ไม่เคยเห็น
ตำป่าใส่ตีนไก่นะ
อ๋อ
อย่าเพิ่งสัมภาษณ์นะ แต่พูดไปเลยก็ได้เรื่อยๆใช่ใช่
ผมพูดของผมเองนี่แหละ <laughs> กล้องสลันเขารีบนะช่วงนี้ วันนี้มาเลทนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรฝนตก
อันนี้ยังไม่จัด พื้น ยังไม่จัดฐานพ่อค้า มันจะงงๆอยู่เพราะว่าอุปกรณ์พ่อค้ากระจายไปเลย
เปลี่ยนตำแหน่ง
เพราะว่าให้แม่ ตีนไก่
ตีนไก่ตีนไก่
มันลื่นมากเลยนะตรงนี้เห็นไหมต้องถอดรองเท้าเราเห็นไหมนี่
ข้างนอกก็ลื่น ข้างในลื่นข้างนอกยิ่งลื่นกว่า
ฝนตกตรงนี้ลำบากมากลำบากตรงอะไรรู้ไหม หลังคามันรั่ว
อ๋อหลังคารั่ว
มันไหลตรงนี้มันไม่เหมือนโดมข้างในนะ
อ๋อ
ลำบากมาก
อันนี้มาในรูปแบบ
รูปแบบ
ผู้ใหญ่บ้านนะ
อบต
เหรัญยิกอบต
ตำแหน่งไหนก็ได้
ไม่วันนี้โปรโมทเพลงนะครับคร่าวๆเลยนะ
จริงเหรอ
ผาแดงของน้องนะครับก้องศรัณย์รับบทเป็นคุณครูหนุ่มบ้านนอกเด้อนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าไม่มีเงินทำ MV ก็ทำเป็น Picture Story นะครับโปรเจกต์จะ cover เพลงดังซิงเกิลที่
ครับผม
4 นะครับผาแดงของน้องผาแดงของอายนะครับต่ายอรไทยต้นฉบับเด้อนะครับ GMM Grammy เนาะนะครับ
อ๋อ
เข้าไปฟังได้
ถ่ายอรไทย
ขอบคุณคุณเอนะคะโอเค
แมนหล่อครับ
รีบกินแล้วก็รีบขึ้นเครื่องนะคะ
รีบกินแล้วรีบขึ้นเครื่อง <laughs> ยังไม่ทัน
เอาเขามาจากไหนอ่ะ
ไม่ตกแน่ ๆ ใช่ไหมโอเค
มาจากไหนวะ
นะ
เช็คอินแล้วนะครับ
มาจากไหน
เขา จะขึ้นเครื่อง
ขอบคุณนะคะคุณเอขอบคุณมาก ๆ เลยนะ มานานหรือยัง สัก ใช่ใช่อ๋อ ยังอยู่ไม่หมายถึงวันนี้
วันนี้มารอตั้ง